คำถามจากคุณสุวรรณานะคะ ตอนนี้เห็นแต่ความคิดเลวๆ ไม่มีความคิดดีออกมาเลย อีกนานไหมคะกว่าจะหาย
ปล่อยมันมาเลย ความคิดที่ ชั่วๆพวกนี้เนี่ยเราจะไปกดไปข่มมัน นี่แหละถือว่าภาวนาได้ผลนะถ้าใครเข้ามาถึงตัวนี้นะ ที่จริงแล้วเนี่ยความคิดชั่วๆมันก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้ว เพราะส่วนมากจิตคนเนี่ย มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำ ที่จริงมันมีอยู่ตลอดเพียงแต่เราไม่สังเกตมันเมื่อก่อน พอเราไหลเข้าไปคิดกับมันไปปรุงกับมันปั๊บมันก็เป็นเนื้อเดียวกันทันทีแต่พอถอยออกมาปั๊บมันจะเห็น ในความคิดที่ชั่วช้าลามกทั้งนั้นเลยที่มันเกิดขึ้น นี่เราอย่าไปข่มมันปล่อยให้มันผุดผ่านออกไปผุดผ่านออกไป เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็หมด แต่อย่ามาถามครูบาว่ามันจะเหลือเวลาอีกนานไหม เราสร้างเหตุแบบทำทิ้งทำทิ้งเนี่ย ถึงเวลามันจะหมดเอง มันจะหมดเองของมันขอให้เราเจริญสติให้มันต่อเนื่อง